ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ลงมาอีกแล้วครับ มาดูกันครับมาดูกันครับ นี่น่าจะใช่นะครับเนี่ย <laughs> มีลูกเดียวหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะครับใช่จริงๆด้วยนะครับ มีลูกอื่นไหมนะครับ เฮ้ยเนาะ ทำไมมีน้อยจัง <laughs> นะครับ การหาเห็ดเผาะเห็ดเผาะอ่านี่ครับ สองลูก สามลูกครับ สี่ลูกนะครับ ห้าลูกนะครับ หกลูกนะครับ เจ็ดลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งหล่นลงน้ำครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงก่อนนะครับ นี่ครับ อีกที่หนึ่งครับนี่ครับ เห็นอยู่สองลูกนี่ครับ จะมีลูกใหม่เพิ่มไหม อ่านั่นไงนะครับ โอ้หัวหญ้านี่ <laughs> ไม่ใช่หอย <laughs> ไม่ใช่เห็ดเผาะโอ้ยเนาะ หลงตัวเองซะได้ อ่าหวานไปครับ แต่ละครั้งแต่ละคราวเนาะ เห็ดเผาะครับเห็ดเผาะ ไม่ได้ดูเลยนะครับฝั่งทางนี้นะครับเราก็เดินข้ามไปข้ามมาเฉยนะครับเราก็นึกว่าจะไม่เกิดแต่วันนี้ไม่รู้สายตามันอะไรนะครับ มองไปแล้วเห็นมันเป็น อ่ากลุ่มเป็นก้อนอยู่นะครับนี่ครับอีกที่หนึ่งครับ นี่ นี่ครับเพิ่งเกิดใหม่นะครับเห็ดเผาะนี่ครับ อ่าแต่ลูกไม่ใหญ่นะครับ อ่าเพิ่งจะขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ มีลูกอื่นไหม อ่านี่มีครับมี นี่ไงครับนี่ไงนะครับ อ่า อ่า ขออนุญาตเขี่ยต่อไปก่อน <laughs> นะครับ เจอก็ค่อยว่ากันนะครับถ้าไม่เจอก็ไม่ได้เอานะ <laughs> อ่านี่อีกที่หนึ่งครับใช่ไหม ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ ไม่มีนะครับ โอ้แต่ละที่เนาะ แอบซ่อนกันดีเหลือเกินครับ อ่านี่ไงลูกหนึ่ง นั่นเจอจนได้นะครับ มีอีกลูกไหม นะครับ อ่านี่ไงเขี่ยไปเขี่ยมาก็เจอนี่ไงเขี่ยไปเขี่ยมาก็เจอ ขอให้เจอสักลูกนะครับ ก็เขี่ยไปเดี๋ยวก็จะเจอเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ไอเราก็นึกว่ามันไม่มีนะครับเราก็เลยไม่ได้ดูสักครั้งครับเดินผ่านไปเฉยนะครับอ่า ว่าไปครับแต่ละครั้งแต่ละคราวในการหานะครับ เนี่ย มันบอกไม่ได้ <laughs> เห็ด บางที่ก็ อ่ะถือว่าเป็นเชื้อพันธุ์ต่อไปก็แล้วกันอย่าไปซีเรียสกับมันเยอะๆมากมายนะครับอ่ะ ครับหมดแล้วครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นต่อนะครับว่าจะเจอกันอีกไหมนะครับ เจอแบบฟุกๆกันอีกไหมนะครับไปครับไปเลยครับ มุมมืดแล้วครับ <laughs> ต้องมาแกะผงยาโอ้ยเน่าแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย แย่แล้วครับ <laughs> ทำไมถึงเป็นกันแบบนี้ โอ้โหยังเช ยังพอมีได้อยู่นะครับ ฮะ ไม่ว่ากันนะครับ อันไหนแตกอันไหนเละก็ ว่ากันไปครับ แต่ละอันแต่ละอย่างเนาะ อันนี้น่าจะแตกนะครับ อันนี้ล่ะ ได้ไหม อ่ะยังได้อยู่ อันนี้ล่ะ อ่ะได้อยู่ <laughs> ต้องมาเลือกแล้วว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ต้องบีบดูนะว่าแตกหรือเปล่าถ้าแตกแปะออกมาก็แสดงว่ามันเน่าแล้วนะครับ อ่ะ ถือว่า พอมีให้เก็บกินกันแล้วกันนะครับนี่ครับโอ้แต่ว่าก็มีแต่ลูกใหญ่ๆเนี่ยแต่ทำไมทำไม ทำไมทำไมโอ้ยเนาะ บานไปครับ อ่ะนั่นนะเห็นไหมแตกแล้วครับพอเดินมือมันก็แตกเพราะว่ามันเน่านะครับเนี่ยครับ ก็เป็นธรรมดา ในการที่ เราจะได้พบจะได้เจอเขาอยู่ในสภาพแบบไหน บางครั้งบางทีด้วยความหลงความลืม หรือว่าเราจำที่ไม่ได้ที่เดิมครับเพราะว่าเขาไหลลงมาจากข้างบนครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่า เขาจะยังอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ บางครั้งบางทีมันก็บอกไม่ได้นะครับนี่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ เอาผ่านไปครับโอ้เป็นก้อนเลยนะครับอันนี้ นี่ครับ ขึ้นมาเป็นโคนดินโคนก้อนเลยนะครับเนี่ย เอา อ่า โอ้ยคุณ อ่าใบ อ่าหญ้าคาก็จะบังสิเดี๋ยวอ่าเพื่อนๆพี่ๆเขาไม่เห็น นะครับว่าเก็บเห็ดเผาะนะครับ <laughs> นะครับ แต่ละอันแต่ละอย่างเนาะโอ้ยอยู่ในมุมแต่ละมุมนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยเพราะว่าเนี่ยก็เดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้ครับ เดินมาแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเกิดตรงนี้เราก็ไม่เคยเข้ามาดูสักครั้งนะครับ อ่าแต่วันนี้ สงสัยต้องเก็บด้วยความละเอียดกันหรือเปล่านะครับเดินเข้าดูกันทุกซอกทุกมุมหรือเปล่านะครับ กับการที่จะได้พบได้เจอนะครับ อ่า แต่ว่าจะเจอมากเจอน้อยเจอแบบไหนอย่างไร เอาว่ากันไปนะครับ ในแต่ละครั้ง อ่านี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะได้พบจะเจอและตรงนี้ก็เป็นอ่าเรามาตัดอ่าใบหญ้าคาถมเอาไว้ด้วยเนี่ย เราก็ไม่เคยเดินเช็คเข้ามาตรวจเข้ามาเช็คดูว่ามันจะเกิดไหมตรงนี้ ก็ไม่เคยเดินเข้ามาเช็คนะครับ เอา เมื่อไม่เจอก็พักก่อนนะครับไปครับครับดูดอกนี้ครับ โอ้สุดยอดนะครับดอกนี้ บังตาได้สุดยอดมากๆนะครับเนี่ย เห็ดผึ้งพันชาตินะครับเนี่ย โอ้ บังตากันแบบอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเดินข้ามมาแล้วนะครับเนี่ย อ่าแต่มาเห็นดอกหนึ่งที่มันเน่าอยู่ข้างล่าง อ่าก็เลยพยายามมองดูก็มาเห็นพอดีนะครับโอ้สุดยอดกับของบังตาจริงๆเลยครับเนี่ย <laughs> ดอกใหญ่ด้วยแต่ขึ้นตะแคงอย่างนี้นะครับมันจะเหมือนใบไม้ครับมันดูยากหน่อยนะครับถ้าเราดูไม่ดีเราจะไม่เห็นนะครับการเก็บเห็ดนะครับ โอ้โหเอาไปไปไป ครับดูกันไปเรื่อยครับไปครับดูครับดูดอกนี้ครับใครรู้ใครเห็นบ้างครับ มีใครเห็นหรือเปล่าครับดอกนี้นะครับ มีใครเห็นไหมครับ เห็นกันหรือยังครับ ยังใช่ไหมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับนี่ไงครับ นี่ครับ มันคือเห็ดอะไรครับ ดูหน่อยสิ อ่า อ๋อเห็ดหน้าแร่นะครับเห็ดหน้าแร่นะครับ เห็ดหน้าแร่มาแล้วนะครับ หลายวันแล้วที่ไม่ได้เจอเห็ดหน้าแร่นะครับ ดอกสวยๆด้วยนะครับโอ้จะหักดินออกจากขาซะหน่อยอ่าแตกจะได้นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับ อ่าถ้าบานนี่จะสวยงามมากครับเนี่ย โอ้นะครับ ฮะขอให้เจอหลายๆดอกครับไปครับดูกันต่อไปว่าจะมีเจออีกดอกไหมนะครับไปครับ ดอกหนึ่งครับ อ่าเห็ดหน้าแร่เห็ดหน้าแร่จะเกิดแล้วนี่ครับ ฮะ ไม่ว่ากันนะครับแต่ละครั้งแต่ละคราว จะค่อยๆเจอทีละเห็ดทีละเห็ดไปนะครับ ว่านไปครับ ว่าจะมีน้อยมีมากให้เจอแบบไหนนะครับ ไปครับไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยครับ ดูครับดูดอกนี้ครับเห็นกันหรือยังครับ เขี่ยให้ดูนะครับ <laughs> อ่านะครับนี่ครับเห็ดหน้าแร่ดอกใหญ่ๆเลยครับเนี่ย โอ้ยนะครับ สวยงามมากๆครับเห็ดหน้าแร่นะครับนี่จะมีสีอย่างนี้นะครับถ้าสีเขายังเหลืออยู่นะครับเขาเรียกว่าเห็ดหน้าแร่นะครับเนี่ย สวยๆเลยครับ ครับ อร่อยอร่อยด้วยนะครับเนี่ยหวานๆหอมๆเลยนะครับ เห็ดหน้าแร่นะครับไปครับ ไปดูกันต่อไปว่าจะเจออีกไหมนะครับจะได้กี่ดอกครับวันนี้ พอได้แกงไหมนะครับไปครับ <coughs> เมื่อเช็ครายละเอียดมา <laughs> ก็มาเจอครับเนี่ยทางเดินผ่านไปผ่านมานะครับเมื่อกี้ก็เก็บไปแล้วประมาณสักสิบลูกอยู่ครับนึกว่าจะไม่เจออีกนะครับ อ่ะ เจอเราก็เก็บนะครับนี่ครับ นี่ครับ เกิดในน้ำด้วยนะครับเนี่ย อ่าลงไปข้างล่างครับ โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ครับ อ่า อ่าแล้วก็นี่ครับ ครับ เห็ดเผาะครับเห็ดเผาะนะครับ โอ้เราก็ไม่นึกว่ามันจะมาเกิดอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยดูสินะครับ เนี่ยดูสินะครับ อ่ะขอใส่ถุงก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ อ่ะเก็บไปเรื่อยครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ครับ เราพอเราเราแคะ เราก็จะเจอครับข้างล่างก็มีนะครับนี่ครับ สองลูกนะครับ นี่ครับ สามลูกสี่ลูกนะครับ โอ้ยนะครับ เราก็ไม่นึกว่าจะเจอแบบนี้นะครับนี่ห้าลูกหกลูกนะครับ เนี่ยเนี่ยครับ นี่ครับ ฮะ ไปเรื่อยครับ อ่ะถ้ามันเจอมันก็ต้องเจอแล้วครับ เมื่อเมื่อเมื่อมันต้องเช็ครายละเอียดมันก็ต้องเช็คนะครับ นะครับ ครับอีกลูกหนึ่งนะครับ ยังมีอยู่นะครับเนี่ยนี่ไงครับ เออนะครับ พื้นที่ที่มันจะเกิดมันเป็นแบบนี้นี่เองครับ <laughs> หลังจากที่เราเดินอ้อมวนไปวนมาครับ เช็ครายละเอียดให้มันถี่ถ้วนนะครับกับการที่มันจะเกิดนะครับ ลองดูกันไปครับว่า เราจะเจอไหมครับ แต่ละที่ ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่หล่นลงมาแล้วลูกหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับลูกหนึ่ง นี่ครับลูกหนึ่งครับนี่ครับลูกหนึ่งครับ อ่านี่ครับลูกหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะ หลอกหลอกลวงลวงเราหรือเปล่านะครับในการที่จะหาแต่ละที่นะครับ อ่าตรงนี้ยังเก็บไม่เสร็จยังไปซาวหาที่อื่นอีกนะครับเนี่ย <laughs> เราอยากเจอเนาะ <laughs> นะครับความแปลกประหลาดที่มันเกิดก็คือมันทำไมถึงมาเกิดอยู่งี้ครับนี่ครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ สองลูกสามลูกนี่ครับ มันมาเกิดอยู่ ตรงน้ำเลยนะครับเนี่ย อ่านี่ครับ ริมน้ำสี่ลูกนะครับ เพราะฉะนั้น มันจึงหาไม่เจอนั่นได้อีกแล้วลูกหนึ่งครับ อ่าสองลูกครับเนี่ย สามลูกครับ อ่า ครับสี่ลูกครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ <laughs> กับความแปลกประหลาดที่เราจะได้เจอ เราก็ไม่เคยว่าจะมาดูตรงนี้สักทีนะครับว่ามันจะเจอไหมมันจะมีไหมเราก็ไม่เคยมาดูนะครับโอ้เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ กับการเกิดของเขานะครับ <laughs> เห็ดเพาะตามทุ่งนาของตัวเองนะครับ ก็ ต้องดูไปเรื่อยครับว่า จะเจอไหมจะอยู่ตรงไหนอีกนะครับ ลองคำดูข้างล่างที่เอ้ายังเจออยู่นะครับ อ่ะนี่ไงสองลูกครับ เนี่ย เราก็ต้องมาหาดูว่าข้างล่างมีเกิดไหมนะครับ ในดิน ข้างล่างนะครับ ปกติเขาจะลอยน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะลอยน้ำแบบนี้นะครับแต่ว่า ถ้าเขายังจมดินอยู่เขาจะยังไม่ลอยนะครับ เราจะต้อง นะครับได้อีกแล้วสองลูกครับ เอาละสินะครับเกิดการ แทะดิน ขุดดินกันแล้วครับทีนี้ ขุดดินในน้ำครับ แทะกันเลยครับนี่ไงลูกหนึ่งลอยขึ้นมาแล้วนะครับ อืมอ้าวนี่สองลูกสามลูก สี่ลูกห้าลูกหกลูก เจ็ดลูก แปดลูกเก้าลูก อ่านี่เห็นไหมครับสิบลูกอ่าเนี่ยเห็นครับเออ ยังกระงุมหอยเลยครับวันนี้ <laughs> เกิดความแปลกประหลาดหนึ่งลูก ยังกระงุมหอยนะครับเนี่ย สองลูก อ่ะสามลูก นะครับ นี่ครับสี่ลูกด้วยอันนี้มันติดกันนะครับ อ่า นี่ครับมันต้องมางมหากันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนะครับ เออตรงที่มันเกิดนะครับ เดี๋ยวคงต้องไปดูที่เก่าที่เดิมตรงนั้นอีกทีนะครับว่าในน้ำมันมีเกิดหรือเปล่านะครับ เออนะครับ ความแปลกประหลาดวันนี้ในการเก็บเห็ด <laughs> เพาะในน้ำ <laughs> เออนะครับความแปลกประหลาดมากๆครับ นั่นกลับมาที่เดิมก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ดูไปเรื่อยครับ อันนี้หอย นี่อีกลุงลูกครับ สองลูกครับสามลูกครับ อ่าเห็นไหมครับ สี่ลูกครับ อ่า ว่าไปครับ ในแต่ละครั้งแต่ละคราวของการเก็บเห็ดเผาะ <laughs> แปลกประหลาดจริงๆวันนี้นะครับ นั่น ห้าลูกนะครับ อ่า กับการได้เห็ดเผาะวันนี้นะครับ เออมีความแปลกประหลาดเกิดขึ้นนะครับ แต่เราก็ไม่เคยพบไม่เคยเจอว่าจะเกิดแบบนี้นะครับ อ่าสงสัยจะน้ำท่วมก่อนที่เขาจะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ลูกหนึ่งครับลอยน้ำขึ้นมานะครับแล้วพอเราเขี่ยให้เขา อ่าพ้นจากดินนะครับ มันก็จะเกิดมันก็จะโผล่ขึ้นมาข้างบนนะครับ เอา เอาเข้าไปครับวันนี้ การหาเห็ดเผาะเดี๋ยวเราคงต้องเดินดูอีกรอบนะครับอ่ากับบริเวณอย่างนี้ฝั่งโน้นเดินดูแล้วนะครับ อ่า ว่า มีไหมอย่างไรนะครับ ไอเราหรือก็ เออ เหมือนเด็กฝึกใหม่เลยนะวันนี้นะครับกับการเก็บเห็ดเผาะเนี่ยครับ เหมือนกับการฝึกฝึกวิชายุทธยายุทธกันใหม่เลยนะครับ กับการที่ได้เจอ ในมุมแปลกๆของเห็ดที่เกิด อ่าเห็ดเผาะที่เกิดนะครับ เออเนาะ แปลกประหลาดจริงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นก่อนครับไปครับ เดินลงมาก็มาเจอไข่แปลกครับ เอออันนี้น่าจะออกลูกไปแล้วมั้งครับเนี่ยไข่อะไรก็ไม่รู้นะครับสองฟองนะครับ นี่สองฟองนะครับ ไข่สีฟ้านี่คือไข่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ <laughs> ถ่ายให้ดูนะครับไข่สีฟ้านะครับสองลูกนะครับ น่าจะฟักไปแล้วนะครับ นกกระปูดหรือยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคือนกอะไรนะครับ อ๋อนั่นไงรังเขาอยู่ข้างบนครับ เห็นนะครับ รังใหญ่ด้วยนะครับ น่าจะเป็นกระปูด นะครับ หรือไม่ก็กานะครับ โอ้จะเห็นไหมเนี่ยมันมืดขนาดนี้ ครับ อ่านี่ครับ นี่ครับตรงหลังเขานี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับเนี่ยรังเขาอยู่ตรงนี้เลย รังใหญ่ด้วยครับ ถ้ารังแบบนี้สันนิษฐานได้สองอย่างก็คือ ว่าไม่เป็นกาก็เป็น อ่านกกระปูดนะครับ อ่านะครับเป็นรังของเขานะครับ ซึ่งฟักไปแล้วนะครับ ไข่เขาร่วงมานะครับ อ่าสีฟ้านี่ครับไข่เขานะครับ อ่าเราก็ต้อง สันนิษฐานไปครับ ไม่เคยเห็นตัวเขาหรอกครับ อ่าเดินมาก็ได้ยินแต่เสียงบ๊อบบ๊อบบ๊อบนะครับ วานไปครับ แต่ละครั้งแต่ละคราว อ่า ฮะนี่แค่นี้แหละครับที่ให้ดูครับไข่แปลกๆไข่กาหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะว่าแถวนี้จะมีกาเยอะกว่าอย่างอื่นนะครับ อ่า นกกระปูดไม่ค่อยมาแถวนี้นะครับ น่าจะเป็นกานะครับไปครับ <coughs> วันนี้เราก็มาสรุปกันครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ได้เห็ดเผาะเยอะที่สุดในการลงมาเก็บเห็ดเผาะในทุ่งนาของตัวเองวันนี้นะครับอ่าถือว่า อ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าครึ่งกิโลหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะสามขีดสี่ขีดถ้าไม่ถึงโลนะครับ <laughs> โลละต้องไหร่นะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบอย่างต่ำใช่ไหม สามร้อยสี่ร้อยใช่ไหม <laughs> นะครับกับการหาอยู่หากินก็ว่าไปครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆได้กินแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับกับเห็ดเผาะเห็ดเผาะนะครับ เออว่านไปครับ ในแต่ละวันถือว่าพอได้อยู่ได้กินกันนะครับ กับการเก็บเห็ดเผาะวันนี้นะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ มีให้ได้เก็บพอได้กินแซ่บๆนะครับ ไปครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆกันเลยครับ เดี๋ยวจะไป ให้เขา คุณคุณเหลนแล้วก็คุณพี่สาวจัดการไปครับ